สวัสดีครับวันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้ การติดตั้งโปรแกรมควบคุมหน้าจอระยะไกลทำไมถึงมีโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเวลาเรามีปัญหานะครับในเรื่องการใช้งาน computer หรือว่าโปรแกรมต่างๆมีปัญหาบนเครื่อง computer ของเราเราต้องการที่จะให้เพื่อนของเราที่มีความรู้นะครับหรือว่าช่างเนี้ยมาดูเครื่อง computer ให้เราเนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยสามารถ รีโมทสมมุติว่าผมอยู่พะเยาเนี่ยก็คือสามารถที่จะรีโมทจากกรุงเทพเนี่ย มาดูเครื่องของเราโดยที่ไม่ต้องมาหาเราถึงที่อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับ ขั้นแรกก็คลิกเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ คลิกหนึ่งครั้งฟึบเสร็จแล้วบนช่อง URL นะให้เราพิมพ์คำว่า teamview.com นะครับในส่วนนี้ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter เลยนะครับ ตัวเนี้ย พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter เลยนะ ระบบก็จะเปิดหน้าต่างในส่วนนี้ ขึ้นมาโชว์ทันทีเลยในส่วนนี้นะครับถ้าเราเปิดครั้งแรกอาจจะต่างกันกับในส่วนนี้ ให้เรามากดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้เรามากดปุ่มคำว่าดาวน์โหลดในส่วนนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ นะ โอเคเราก็จะโชว์ลักษณะนี้นั่นเองเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้เรามาคลิกปุ่มคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับระบบก็จะทำการดาวน์โหลดโปรแกรม TeamView ลงบนเครื่องของเราทันทีเลยนะครับสังเกตมุมด้านซ้ายมือ นะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการคลิกนะครับที่โปรแกรมตัวนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบก็จะเริ่มทำงานนะครับก็คือติดตั้ง ถ้าระบบถามอะไรก่อนหน้านี้ให้เราทำการคลิกปุ่ม yes นะครับ อันนี้ผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับระบบก็ไม่โชว์ ขึ้นในส่วนอื่นอีกนะครับถ้าระบบโชว์อะไรขึ้นมาบนหน้าต่างให้เรากดปุ่ม yes นะก่อนหน้านั้นนะครับ ในส่วนนี้ผมเคยติดตั้งไปแล้วระบบไม่โชว์ระบบจะให้เลือกในส่วนนี้ทันทีเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในส่วนนี้ให้เราคลิกอันแรกเนี่ยนะครับอันที่1นะครับ คลิกอันแรกส่วนอันที่2ก็จะมี3ตัวเลือกนะครับส่วนที่1เนี่ยจะเป็นในเชิงพาณิชย์ใช้ในเชิงพาณิชย์อะไรประมาณนี้นะครับบริษัทห้างร้านอะไรเงี้ยนะ ส่วนที่2เนี่ยส่วนบุคคลนะครับถ้าเราเลือกในส่วนบุคคลก็จะใช้งานลักษณะฟรี นะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อโปรแกรมนี้จริงๆถ้าใช้ในเชิงพาณิชย์ก็คือต้องซื้อนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 3 ก็ใช้ทั้ง 2 ประเภทนะก็อาจจะมีเสียตังค์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกในส่วน ที่ 2 นะครับก็คือส่วนบุคคลนะ เสร็จแล้วก็คือกดปุ่ม Accept Finish นะครับตัวเนี้ย กด 1 ครั้งฟุบ ระบบก็จะถามขึ้นมานะครับต้องการติดตั้งอะไรประมาณนี้เป็น ระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กดปุ่ม yes เลยปุ๊บ ระบบก็จะทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับจะเร็วหรือว่าช้านั้นก็คือ ขึ้นอยู่กับความเร็วของ เครื่อง computer ของเรานั่นเอง นะเรียบร้อยในการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จระบบก็จะเปิดหน้าต่างเว็บไซต์นะครับขึ้นมาทันทีเลยอะไรเงี้ยเราไม่ใช้งาน เว็บไซต์นะครับก็ปิดได้เลยปุ๊บ อันนี้คือโปรแกรม TeamView นะครับก็จะโชว์ลักษณะนี้ทันทีเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาในส่วนนี้ นะครับคัดลอกในส่วนนี้นะครับไปให้ช่างหรือว่าเพื่อนของเรารีโมท มาทำงานบนเครื่องของเราได้ทันทีเลย นะครับส่วนที่ 1 ก็คือ UID ตัวนี้คัดลอกนะครับ Copy ตัวนี้ ส่งทางไลน์ทางอีเมลทางอะไรให้เพื่อนของเรา นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ Password ก็คือรหัสผ่าน ที่จะเข้ามาเครื่องของเรานั่นเองนะครับก็คือเอา2สิ่งนี้ส่งไปให้เพื่อนของเราหรือว่าช่าง ที่จะดูที่จะเข้ามาดูเครื่องของเรา แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าเราต้องการรีโมทไปดูเครื่องของเพื่อนก็คือสามารถที่จะให้เพื่อนส่ง ข้อมูลเนี้ยมาให้เรา เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลเนี้ยมาใส่ในช่อง Password ID ตัวเนี้ยนะเราก็สามารถที่จะ เอา ID ที่เพื่อนของเราส่งมาให้ใส่ในช่องเนี้ยเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Connect แต่ถ้าเป็นเราต้องการให้ คนอื่นหรือว่าช่างเนี่ยมาดูเครื่องของเราเนี่ยก็คือ ไม่ต้องทำอะไรก็คือเอาแค่นี้ไปให้เพื่อนของเรา แล้วสักพักแล้วก็เพื่อนของเราก็จะมา ทำงานบนเครื่อง computer ของเราทันทีเลยเราก็มีหน้าที่ นั่งดูอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ อันนี้คือ การติดตั้ง โปรแกรม TeamView นะครับ เป็นการทำงานบนเครื่อง computer ระยะไกลอยู่กรุงเทพสามารถที่จะ ทำงานกับจังหวัดอื่นๆได้อะไรประมาณนี้นะครับบนเครื่องของเรา ระยะห่างไกลอะไรประมาณนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา ที่ก็ไม่จำเป็นที่จะเดินทางมาดูถึงที่ ปัจจุบันนี้ก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 ก็อันตรายก็คือ เป็นการทำงานระยะไกลนะครับ โอเคคิดว่าวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ